สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับคลิปนี้นะครับกลับมาพบกันนะครับเย็นวันจันทร์นะครับวันนี้วันที่เก้า นะครับเดือนแปดนะครับปีหกสี่นะครับตัวนี้นะครับเรามา เปิดหัวกันต่อเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อของ Toyota Camry Extremo นะครับเป็นปีสองพันสิบเจ็ดเป็นรุ่นสุดท้าย นะครับก่อนที่ Camry จะไม่ผลิตแล้วนะครับตัว Extremo นะไปผลิตเป็น ที อาร์ ดี และกับ Camry ตัวใหม่ นะครับตัวนี้ นะครับเป็นขอบสิบเจ็ดนิ้วเป็นล้อสีโทนเทาเงานะครับเป็นสีออกกรมท่าเข้มๆนะครับแล้วก็หน้าเงาห้าก้านนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นขนาดห้ารูมาตรฐานของ Toyota นะครับเพราะฉะนั้นใส่ได้กับรถหลากหลาย นะครับร้อยละประมาณเก้าสิบของ Toyota ใส่ได้นะครับที่เป็นห้ารูนะ ล้อแท้นะครับจะต้องใช้น็อต Toyota เท่านั้น นะครับถ้าไปใช้น็อตอื่นนี่ไม่ใช่ เว้นรุ่นเดียวนะครับที่ไม่ได้ใช้น็อตโตโยต้าคือ Avanza นะครับจะเป็นน็อตตูดโค้งนะครับนอกนั้นเป็นน็อตหัวแหวนทั้งหมดเลย นะครับเรามาดูหลังล้อนะครับหลังล้อนะ อ่าตัวนี้ นะครับล้อนะครับ มีโลโก้โตโยต้านะครับชัดเจนนะ นะครับโตโยต้านะนะครับแล้วก็เป็นขอบสิบเจ็ดกว้างเจ็ด นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบห้า นะครับอ่าล้อเอ็นไกแท้ นะครับตัวนี้ล้อผลิตนะครับพฤศจิกาปียี่สิบเห็นไหมครับ November สองศูนย์ นะครับล้อก็ยังพอมีหาได้อยู่นะครับแต่จะไม่เยอะแล้วนะครับผมอันนี้คือผมเทิร์นมากับลูกค้าได้มาใหม่ๆเลยนะครับยังไม่ได้ใช้ นะครับผมล้อแท้แน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ตัวนี้นะครับทั้งชุดนะครับไม่แพง ผมขายอยู่ก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทบวกลบนะครับได้ยางปีใหม่ๆได้ใช้ด้วย นะครับในวันที่คุณลูกค้ามานะครับยางอาจจะไม่ได้เป็นชุดดันหลอกอาจจะเป็น Bridgestone มิชลินราคาก็บวกลบกันไปแล้วแต่รุ่นแล้วแต่สภาพ นะครับของเก่าเซ็นได้นะนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระรามสอง บางขุนเทียน อยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดนะครับมาสองร้อยเมตร ไม่ต้องเข้าซอยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้ นะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ